เจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่
เจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายกับเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เราแพ้เขาหม้องใด อสูรกายโหดร้ายตอนนี้
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน ไสว่า
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
อยากมีรักใจเหมือน
อยากมีรักใจเหมือนพระราม สู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวา พระรามงามหน้าพระรามงามใจ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเราเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เราก็แค่แค่คนทั่วไป
ขอให้ซุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แส
ขอให้ซุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม้นอ้ายสิเกือขี้ดิน ให้กันปานใดเจ้าคงบ่กลับมาแล้ว ขอให้ซุมหมู่เจ้าได้ครองคู่
ถ้าอ้ายหน้าใหม่น้องนางเอิงเอย
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตาย มึง
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตาย มึงรู้บ่ บ่ได้สนมื้อสันวันดี ไผสิมีแรงก็ช่างเถาะ บ่ไปเยี่ยม
รู้ว่าอ้ายมีเขาน้องก็สิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่ง
ว่าอ้ายมีเขาน้องก็สิบ่ขอแบ่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอสแตนด์บาย ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อก่อ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ คันกลับบ่ได้ให้ใจมันรู้ ไปแอบไปไกลเป็นพิษเป็นชู้
อะตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอก
อะตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อะตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา เออ
โกโก้ครับโกโก้ ต่อป่ะครับ ต่อครับต่ออีกสองเกมนะครับอีกสองรอบสองรอบไปอาบน้ำนอนแล้วครับ
ที่นั่งเต็มแล้ว
ครับ
ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
นี่ครับรับ ครับ
โอ้ยปากแห้งแล้ว
นี่ครับ ครับรอบเดียวครับ
ก็เล่นสองรอบ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่นั่งเต็มแล้ว
เออเออ
ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
ฮะ
ไว้
ที่นั่งเต็มแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
แล้วแล้ว
เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจของพี่
เธอมีมนต์ใดถึงมาใจของพี่ ถึงลมทันทีดังทุกทีก็สีตายก็เพียงแค่เธอหันมาถึงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็แพ้โดนสะกดให้มันเต็ม
งานวัดปีกลาย มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
งานวัดปีกาย มีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอข้องเกี่ยวก้อยเดิน
อกข้าสะท้านหัวใจแหลกลาญเมื่อเธอจะหนี
อกข้าสะท้านหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวีพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์แต่
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความ
มันอิจฉารู้ไหม อิจฉา มันอิจฉารู้ไหม อิจฉาทุกที อิจฉาที่พี่รักเขาไม่รักใคร แอบตาร้อนซ่อนเร้น อยากเป็นบ้างได้ไหม อยาก
โกหกใจตน โอ้โอยหลอก
โกหกใจตน โอ้ฮะโอหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่สองเรายัง
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไหร่จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ย่ำสน
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้
หากได้ฟังเพลงนี้ หากได้ฟังเพลงนี้ กลับมาก่อนได้บ่ รู้บ่น้อลมหายใจของอ้ายคือเจ้า ขาดเจ้าไปแนวนี้เหมือนลมหาย
สิบสิห่างหรือซาวสิห่างสิจับมือกัน
สิบสิห่างหรือซาวสิห่าง สิจับมือกันอย่างบ่สั่นว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซา ว่าสิเว้าไปกันบ่ได้
อยากเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล อยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู
มองหน้าใจ
มองหน้าใจแห้ง ฟ้าดินเหมือนแกล้งสาปแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา ก็เห็นเขามา น้ำตา
ว่า อ่าอ่าไปแล้วเหมือนกัน ครับครับสวัสดีครับ